สวัสดีครับครับวันนี้ผมครับวันนี้ก็พา FC มาอัปเดตทุเรียนระยะประมาณ 60 64 64 65 วันนี้ฮะก็เป็นทุเรียนหมอนทองฮะอันนี้ที่สวนที่หนองคันทรงนะ เนี่ยหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดนี่ครับ เป็นทุเรียนที่ ปลูกแบบ ไม่พ่นยาเคมีไม่พ่นยาฆ่าแมลงนี่ฮะ คือตั้งแต่ ลูกคือติดลูกแล้วไม่ใช้เลยแล้วก็ทางดินผมใช้คิวมัดตอนนี้ ใช้คิวมัดลงแล้วเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวรอ1อินทรีย์ดินก็ เดี๋ยวจะใช้1อินทรีย์ดินเข้ามาเสริมก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะตรงนี้ที่ผมได้ใช้ ครับ อันนี้ผมพยายามทำในแนวทางของผมนะฮะ ถามว่าเนี่ยผิวจะเป็นอย่างนี้หนามจะแดง หนามแดงจากโน่นจากนี่จากนั่นผมไม่รู้นะ <laughs> มันก็อย่างเงี้ยฮะเนี่ยเห็นไหม ลูกก็ประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้โยงด้วยฮะเดี๋ยวก็จะค้ำกิ่งช่วยเพราะว่าตอนแรกก็ติดอยู่ประมาณที่ผมนับ50กว่าลูกตอนนี้ร่วงเหลือที่อยู่ได้เนี่ย30ลูกประมาณนั้น30ลูกนะ ก็จะสลัดไป ตามความสามารถของเขานะผมไม่แต่งเลยนะผมไม่แต่งไม่ได้ปัดดอกก็คือปล่อยเขาเลยเพราะว่าปีนี้ ทุเรียนเป็นใบอ่อนทรงก็ไม่สวยอยู่แล้วนะแต่มันก็มีทรงอย่างเงี้ยอยู่หลายหลายลูกอยู่ฮะแต่หนามของผมแดงผมไม่ได้เน้นหนามผมไม่ได้ขายหนามนะผมพยายามทำในแนวทางที่ว่าผมขายเนื้อ เลยอยากทำให้ทาง FC อาจจะ คืออย่าไปติดคำว่า บางที หนามแดงหนามเขียวเนี่ยมันแล้วแต่นะมันก็ต้องดูตรงนี้นะฮะแล้วก็ อะไรขั้วจีบงวงจีบแล้วผม ไม่พยายามที่ว่าเราอย่าไปใส่ข้อมูลที่ว่าเฮ้ยมันเยอะการทำทุเรียนมันเยอะมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ไม่ได้กินที่ตรงเนี้ยเราไม่ได้กินที่ขั้วจีบเราไม่ได้กินที่หนามแดงแต่หนามแตกอ่ะอันนั้นอ่ะทุเรียนมันจะเป็นตาขม มันจะเป็นทางเขาเรียกอะไรตาขมทางเผา มันจะเป็นตาขมหนามเนี่ยถ้าผิวหนามเนี่ยแตกปลาย อันนั้นนะทุเรียนจะเป็นแบบเขาเรียกถ้าเป็นชะนีอ่ะ จะเป็นแบบตาเผาเขาเรียกตาเผาตาทางขม ของผมจะเรียกแบบโบราณสมัยนั้นนะแต่ถ้าหนามอย่างเงี้ยฮะเปลือกจะบางเราต้องดูด้วยนะหนามออกมาแบบคือหนามมันจะห่างๆฮะหนามจะห่างๆแล้วแหลมๆแลคมๆมีมิติจะเปลือกบางถ้าหนามปื้อๆเปลือกจะหนา ต้องพยายามดูนะตรงนี้ส่วนหนึ่งคืออยากให้เพื่อนๆดูแบบนี้ดีกว่านะฮะแต่ว่าทุเรียนที่ไม่พ่นยาเนี่ยของผมเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยทำให้เห็นแล้วเหมือนทุเรียนแก่จะตัดยากนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องนับวันและรอหล่นและค่อยตัดนี่ฮะ สองลูกนู้นแดงเลยสองลูกบนนู้นแดงเลยนี่ฮะ อ๋อมันซูมไม่ได้ผมไปทำแบบไม่ใช้ไม่ใช้กันสั่น นี่ฮะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดจองนะเพราะว่าราคาทุเรียน ปีนี้ผมบอกก่อนนะผมก็ขายพื้นๆของผมก็คือ ขายทุเรียนในแนวทางคนกินโดยที่เราไม่ใช้ยาเคมีและลดต้นทุนได้ 100% จากยาเคมีผมลดได้100เลยไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปหมดตรงนั้นแล้วก็ฮอร์โมนผมก็ไม่ต้องไปพ่นตรงนั้น ผมลดของผมได้แต่ผมเน้นทางดินอย่างที่ผมบอกผมฝากธนาคารไว้ ผมพยายามฝากไว้ในดินผมจะไม่ฝากไว้ที่ใบเพราะที่ใบเนี่ยมันแลสวยหรูแต่สุดท้ายอย่างวันนี้อะไรเกิดขึ้นมันก็จะ หลายๆอย่างเนาะ ราคาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมเคยเตือนมาในคลิปก่อนๆเยอะแล้ว ก็บอกแล้วอย่าดีใจเราอย่าไปหลงระเริงเพราะเราต้องทำต้นทุนเราให้ได้เราต้องทำใจเราให้ได้เพราะวันหนึ่งถ้าอย่างที่บอกว่ามันเกือบถึงแล้ว <laughs> ราคามันลงเยอะอย่าไปพูดถึงมันแล้วกันนะแต่อยากให้ทุกคนช่วยกันพยายามลด ต้นทุนให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้น ถ้าราคาลงเราก็อยู่ได้แต่ถ้าเพื่อนๆไปเพิ่มต้นทุนเมื่อไหร่ยิ่งราคายิ่งแพงยิ่งต้องบำรุงเราคิดอย่างนั้นไง ยิ่งแพงก็ยิ่งใส่เข้าไปมันต้องทำให้ดีที่สุดและการทำสารผมไม่เชียร์อย่างที่ผมบอกการทำสารเนี่ยไม่เชียร์เพราะว่ามันจะทำให้ทุเรียนเนี่ยออกกระจุกแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยลำบากกันกระจายเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นให้เขาออกแบบตามธรรมชาติมันจะได้ทำให้ทุเรียนเนี่ย ออกไม่ตรงกันแล้วตลาดมันจะเดินกันได้ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปทำสารตามกันเพราะทำสารปุ๊บทุเรียนมันจะออกกระจุกทันทีฮะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะได้กันไม่กี่สวนหรอกที่ได้ราคาดีๆนะ ได้กันไม่กี่สวนแต่สวนที่ตามหลังมาจะตายผมบอกก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นปีหน้าพยายามวางแผนให้ดี อย่าไปทำมันเลยถ้าเราปล่อยธรรมชาติได้เนี่ย ทุเรียนน่ะมันจะออกของมันเองในพื้นที่นะธรรมชาติไม่เหมือนกันถึงมันจะตรงกันก็ไม่เยอะแต่มันจะทยอยกันออกแล้วถ้าทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยราคามันจะคงที่และอย่าไปทำให้มันสูงมากราคาให้มันอยู่คงที่เราอยู่ของเราได้นะฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่ต้นทุน สำคัญที่สุดคือการลดต้นทุนฮะเห็นไหมฮะทุเรียนผมอยู่ประมาณนี้ไม่ต้องโยงด้วยนะผมไม่ต้องโยงด้วยนะ ผมจะค้ำช่วยบางกิ่งเขาอยู่ของเขาได้ เนี่ยเขาก็จะสลัดของเขาตามสภาพแล้วมีหนอนไหมของผมมีนะฮะมีหนอนผมก็ปล่อย เพราะมันไม่ได้กินทุกลูก ลูกนี้ที่ผมบอกว่าหนอนกินเขาก็ยังกินอยู่นะฮะ นี่ลูกนี้หนอนกินตรงขั้วนี่เขาก็ยังกินอยู่นะฮะ ถามว่าผมใช้อะไรก็ไม่ได้ใช้อะไร แต่ถ้าเพื่อนอยากขยันก็ใช้พวกน้ำหมักก็ได้มันก็มีพวกน้ำหมักมีบิวเวอเรียมี พวกเชื้อราพวกนี้นะเอามาช่วยได้เยอะอันนี้อยู่ที่เราจะพ่นน่ะลูกใหญ่นึงผมเป็นที่ตูดผมก็ปล่อยไปเลยเพราะว่า มันกินไม่ถึงเนื้อมันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะทุเรียนก็โตเรื่อยๆแล้วเรากินเนื้อเราไม่ได้กินหนอน เพราะฉะนั้นเราอย่าไป ซีเรียสเรื่องผิว เราอย่าไปซีเรียสเรื่องว่าหนามอย่างงู้นอย่างนี้แต่ขออย่างเดียวอย่าหนามแตกถ้าหนามแตกเนี่ย เนื้อมันจะไม่ดีนั่นเองแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นกับชะนี หมอนเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหนามแตกจะมีแค่หนามแดง หนามแดงก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้แบบมันจะมีอะไรเป็นอะไรนะแล้วแต่เราไปสร้างวัฒนธรรมการรับรู้การเข้าใจจะต้องให้ทุเรียนผิวสวยแต่เราไม่ได้สร้างว่าเฮ้ยเรากินเนื้อเราไม่ได้สร้างวัฒนธรรมตรงนั้นเนื้อเราต้องกินเหลืองไม่ต้องมีคำว่ากรอบนอกตรงในเหลืองแก่จัดแค่นั้นเอง เนื้อมันจะอร่อยหวานมันรสชาติกลมกล่อม สีของมันก็จะขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศในแต่ละพื้นที่เห็นไหมฮะทุเรียนไม่ต้องมีใบมากเขาก็อยู่เขาได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราพยายามเติมอาหารให้ทางดินเนี่ย เขาเพียงพอแค่นั้นเองเห็นไหมทรงของผมอยู่อย่างนี้ เห็นไหมใบผมไม่ได้หนาเลยใบไม่ได้หนาเลยใบก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเห็นไหม ใบก็อยู่อย่างนี้เห็นไหมใบอยู่อย่างนี้ ดินก็คือตัดหญ้าอันนี้ผมได้เครื่องตัดหญ้าแบบเดินตามมา <laughs> ผมไม่ไหวแล้ว ใช้แบบสะพายไม่ไหวก็เลยใช้แบบเดินตามทำบ้างนะฮะ เดี๋ยวใกล้ๆสักประมาณ110 วันนะผมอาจจะเปิดขายในเพจนะ ก็ราคาก็น่าจะโลละ100 กว่าบาทแค่นั้นเองนะ ก็คือพออยู่ได้ไม่ได้อะไรมากมายตรงนั้นส่วนหนึ่ง ในทุเรียนคุณภาพของผมนะผมเน้นคุณภาพเน้นเนื้อเน้นเรากินเนื้อนั่นเองฮะ เรากินเนื้อเราไม่ได้ไปเน้นทรงเพราะสุดท้ายแล้วแกะมาเนี่ยเปลือกเราก็โยนทิ้งทั้งนั้นเลยเราเอาแค่เนื้อในนั่นเองนะ ก็พยายามสร้างการรับรู้ให้ในรูปแบบนี้แล้วก็ ผมก็ได้ปรึกษาทางพี่ที่ก็ทำสวนที่ตกพรมที่ว่าทำส่งญี่ปุ่น เป็นตลาดทางเลือกของเรานะอย่างที่ผมบอกว่า ได้คุยเบื้องต้นยังไม่ได้ลงลึกอะไรก็คือเลยยังไม่ได้ ทำกลุ่มยังไม่ได้รับซื้อในปีนี้ด้วยนะเพราะว่าอาจจะคุยตกผนึกกับพี่เขาอีกสักระยะหนึ่งว่าเราจะ เดินกันแบบไหนแต่คุยเบื้องต้นเนี่ยอยู่ประมาณปีละประมาณ40 ตันถึง100 ตันประมาณนั้นที่คุยไว้ก็จะเป็นสวนคุณภาพ ที่เป็น FC ผมหรือว่า ในกลุ่ม ที่สนใจจริงๆแล้วไม่ต้องมีสวนเยอะคือไม่ต้องมีผลผลิตเยอะไม่ต้องไปเอาหลักร้อยไร่หลักพันไร่เพราะว่ามันทำไม่ได้เราเอาแค่หลัก5 ไร่ 10 ไร่เราทำได้แล้วควบคุมคุณภาพได้เพราะเราต้องการของที่มีคุณภาพจริงๆ ฮะของที่มีคุณภาพจริงๆแต่เราก็ไม่ได้ว่ามันจะต้องทำยากขนาดเป็นแบบออร์แกนิกจ๋าไม่ได้ว่าเป็นอินทรีย์จ๋าแต่ทำให้เป็นคุณภาพแบบปลอดสารแค่นั้นเองฮะ เพราะว่าทางญี่ปุ่นเขาจะ strict เรื่องแมลงเราก็ต้องมีการใช้บ้างแต่ของผมก็พยายามหาสิ่งที่จะเอาเข้ามาก็คือเป็นสารที่เป็นอินทรีย์เข้ามาฮะตอนนี้ผมก็ทดลองอยู่ ได้1ตัวก็จาก เดี๋ยวยังไงลองใช้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเป็นตัวนี้มัน work เนี่ยก็จะเอามาเสนอทางพี่เขาลองใช้ตัวนี้เสริมเข้ามามันก็จะทำให้เรา เกือบเดินในแนวทางอินทรีย์ได้แต่ก็คือเน้นคุณภาพ เน้นคุณภาพเบื้องต้น อันนี้เดี๋ยวต้องค่อยๆคุยกันก่อนนะฮะขอตกผลึกก่อน เพราะยังไงเราพยายามหาตลาดทางเลือกฮะตลาดทางเลือกเราจะไม่พึ่งตลาดเดียว อย่างวันนี้อะไรที่เกิดอย่างที่ผมบอกว่า ส่วนหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่านะ เราอย่าเก่งแต่ผลิต เราต้องเก่งการขาย เราต้องเก่งการตลาด ไม่ใช่ว่าผลิตเนี่ยโคตรจะเก่งเลยคนไทยเก่งทุกคนเก่งทุกสวน สุดท้ายเพื่อนบ้านเราเก่งทั้งหมด เพราะว่าสื่อโซเชียลทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า แต่ถ้าเราพยายามจับมือกันแล้วทำการตลาดร่วมกันไม่ว่า เพื่อนบ้านเราจะเป็นมาเลหรือเป็นพม่าเวียดนามอะไรพวกเนี้ย จับมือกันเดินไปด้วยกันเพราะเราปลูกเหมือนกันนี่เราพยายามจับมือกันทำตลาดดู ฮะอย่าไปแบบเฮ้ยเขาขิงแย่งชิงดีกันมันก็เลยกลายเป็นว่า มันจะต้องแข่งกันเรื่องราคาเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างแล้ว เราเสียเปรียบเยอะอย่างที่ผมบอกผมเคยไปอย่างทางพม่าเขาอยู่ตรงนั้น4 ชั่วโมงเขาถึงเขาข้ามแดนได้เขาอยู่ได้โล50เราตาย เพราะว่าอะไร เขาลดยังไงคือเรื่องแรงงานเขาก็ไม่ต้องไป คือไม่ต้องจ้างแรงงานแพงส่วนหนึ่ง แล้วดินเขายังสมบูรณ์ปุ๋ยยาอะไรพวกนี้อาจจะพอๆกันแต่ว่าดินก็สมบูรณ์ หลาย ๆ อย่างนะตรงนั้นนะ เราพยายามมองตลาดของเราเนี่ยให้เป็นตลาดเดียวกัน ไม่ใช่ให้เป็นตลาดให้เป็นตลาดหลากหลาย แต่ว่ามองแนวทางการทำคุณภาพให้เป็นคุณภาพเดียวกันเนี่ย การทำทุเรียนเนี่ยคือเหมือนเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง ส่วนหนึ่งมีอะไรเราพึ่งพากัน เราทำช่วงนี้เขาทำช่วงนี้ให้มันออกได้ทั้งปีเนี่ยการตลาดของเราคนที่กินเนี่ยมันทั่วโลกจริงๆมันทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะได้ กินทุเรียนได้ตลอดเหมือนข้าวก็ได้ เราพยายาม คืออย่างผมพยายามสื่อสารในแนวทางที่ว่าอยากให้เราจับมือกัน เดินไปด้วยกันไม่ใช่มาแข่งแย่งชิงดีกันวันหนึ่งแล้วเราจะลำบากอย่างที่ทุกวันนี้เจอที่เราพึ่งก็คือตลาดเดียวกัน เราไปมุ่งอยู่ที่ตลาดเดียวกัน เราไม่ ไปมองตลาดอื่นเลย แต่เราดันผลิตกันเหมือนกันอีก แล้วผลิตพร้อมกันด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่า มันกระจุกแล้วทำให้เราลำบากกันกระจายณวันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าการทำทุเรียนเนี่ย มันเสี่ยงเยอะอย่างที่ผมบอกว่า ชาวสวนเนี่ย จะยิ้มได้ต่อเมื่อได้เงินเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีแล้วณวันที่ออกดอก จนกระทั่งเก็บผลผลิตนั่นคือ ชาวสวนยิ้มได้ แต่วันนี้เห็นไหมฮะทั้งลมทั้งพายุทั้งสภาพอากาศ ทั้งราคาทั้งการติดลูก ทั้งอะไรทั้งยาทั้งปุ๋ยขึ้นสารพัดอย่างที่บอกเหมือนเลี้ยงกุ้งเลย ผมก็พยายามเตือนในแนวทางที่ว่าเราอย่าหลงละเลงณวันนี้ไม่ใช่ว่าเรามีสวนเราจะเป็นอาเซีย เราคิดว่าโห สวน5 ไร่กูได้เงินล้านแล้วไปแบบอาเซียเลย พอวันหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกเหมือนกุ้งเลยเห็นไหม ราคามันปุ๊บเราไปหวังตรงนั้นไว้ไงเราไม่ได้หวังแค่เราโล50ถ้าเราหวังโล50เนี่ยเราอยู่ได้ไม่ต้องเป็นอาเซียเราอยู่ได้แบบสบายใจ แล้วเราลดต้นทุนเรื่องการใช้เคมี เราก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยในอนาคตด้วย มันจะเจ็บป่วยถามว่าจะน้อยจะช้า ไม่ต้องเอาเงินมารักษาส่วนหนึ่งผมพยายาม สื่อสารให้เราทำในรูปแบบที่ว่าพึ่งธรรมชาติอย่าไปทำลายธรรมชาติมาก เพราะการใช้ ยาเคมีเนี่ยมันไปตกค้างจากสภาวะฝนและอะไรที่ฟุ้งอยู่ในอากาศเนี่ยถามว่าไม่ต้องไปพูดหรอกว่าไม่มีตกค้าง ตรวจยังไงก็ไม่เจอหรอกครับเพราะว่า คือมันเกิดกับเราเอง โดยที่ยังไงโดยที่ เราเห็นกันเองฮะอย่างโรคมะเร็งเนี่ยมันเจอกันทุกคนมันเกิดจาก สภาพอากาศอาหารอะไรพวกนี้หลายๆอย่างนะก็พยายามที่ว่าเราถ้าเราลดได้เนี่ยเราอยู่อย่างเงี้ย นกหนูผมว่ามีเต็มไปหมดตรงเนี้ยเสียงร้องลั่นไปหมดเห็นไหมมันอยู่แบบธรรมชาติเพราะเราไม่เคยไปยัดเยียด สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติให้เขาเราพยายามเลียนแบบเรียนรู้เขาให้เขาอยู่ให้ได้ปีก่อนๆเนี่ยโดนลมไปซีกหนึ่ง เขาก็เหมือนเขาว่าเขาก็พยายามสร้างโครงสร้างป้องกันลมของเขาเองอย่างปีนี้ผมก็พยายามให้เขาเรียนรู้เรื่อง ลมแล้วก็เราก็มาดูผลผลิตต้นหนึ่งเนี่ย ให้เขาติดเองของเขาเนี่ยแล้วดูที่ว่า ผมไม่ได้แต่งได้เลยก็คือจะปล่อยอย่างเงี้ยคือมันจะต้องมี ดีบ้างเก๊บ้างคือให้เขาอยู่ balance กันแล้วผลผลิตเนี่ย มันจะได้แบบยังไงมันจะได้กระจายนะตรงนั้นส่วนหนึ่ง คืออย่าไปเน้นที่ว่าเฮ้ยมันจะต้อง A B A B ตลอดมันยังอีกหลายอย่างนะไม่ใช่ว่าตัดขายลงแล้วเนี่ยมันจะได้ A B ตลอดมันก็ต้องไปคัดตำหนิคัดตกไซส์อีก A B จะได้สักสมมุติสวนหนึ่ง มีสักประมาณ10ตัน A B บางทีจะได้สักกี่ตันนะ5ตันนะ8ตันนะ บางทีอาจจะไม่ถึงอาจจะได้แค่2ตันที่เหลือตกไซส์ เป็น ABC ราคาตกไปอีกมันหลายอย่างนะฮะมันหลายอย่างในการทำสวนอย่าไปคิดหวานว่าเฮ้ยทำสวนทุเรียนแล้วมันง่ายแล้วมันจะต้องได้อย่างที่เราคิดจริงๆมันไม่ใช่มันจะต้องพยายามทำเรียนรู้และสร้างตลาดอย่างที่ผมบอกเราพยายามจับมือกัน สร้างตลาดใหม่ให้มากที่สุดไม่ว่าจะคนไทยหรือไม่ว่าจะเรามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศเราไปได้นิดๆหน่อยๆเราก็พยายามลองทำดูช่วยกันเผื่ออนาคตเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราช่วยกันเนี่ยผมว่ามันต้องมีทางสว่างในอนาคต ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ช่วยกันมัวแต่เกี่ยงกันอย่างงู้นอย่างนี้ คือตั้งกันมาจริงๆเนี่ยถึงเวลาเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็น คนขาย ให้ทางคนที่เขาได้กินโดยตรงเพราะเราเป็นแค่ผู้ผลิต เราต้องสำนึกว่าเราแค่ผู้ผลิตถ้าเราไปคิดว่าเราจะดันราคาโดยการที่ว่าเราจะขายเองเนี่ย ตรงนั้นน่ะเราต้องมีตลาดของเราตรงเนี้ยผมก็พูดมานานมากทำไมเราไม่ คือเราทำทุกอย่างแต่สุดท้ายเราเก่งแต่ผลิตเราไม่ได้เก่งการขายเราไม่ได้เก่งการตลาดเราไม่ได้เก่งไปเจาะตลาดใหม่หรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยเราไม่ได้เก่งตรงนี้เลยแต่เมื่อไรเนี่ย ถึงเราจะได้เดินทำตลาดกันทันทีตรงนั้นแต่อย่างที่ผมเจออย่างที่โตพรมเนี่ยพี่ก็ทำตลาดญี่ปุ่นอันนี้น่าสนใจผมก็พยายามเก็บข้อมูลและคุยกับพี่อยู่แล้วก็พยายามทำ น่าจะทำให้มันได้เล็กๆน้อยๆอาจจะลองดูก่อน ถ้ามันได้แล้วค่อยๆขยับขยายแต่สุดท้ายมันอยู่ที่คุณภาพที่เราจะทำให้เขาเราจะรักษาไว้ได้แค่ไหนแค่นั้นเองถ้าเรารักษาไม่ได้ถึงเป็นตลาดใหม่เราก็ตายถ้าเราหวังแต่ว่าจะกอบโกยเงินเขาอย่างเดียวเราก็ต้องทำคุณภาพให้เขาด้วยแล้วก็อยู่ใน กฎเกณฑ์ของเราตรงนี้ส่วนหนึ่ง <coughs> ยังไงผมก็ ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอันนี้เป็นคลิปอัปเดตทุเรียนของผมก็ ระยะอยู่ที่ประมาณ60กว่าวันแล้วมันอาจจะมีแก่ไม่พร้อมกันเพราะว่า บางทีลูกใหญ่ๆเนี่ยอาจจะแก่ช้าบางทีลูกเล็กอาจจะแก่เร็วมันแล้วแต่บางทีลูกปลายกิ่ง อาจจะแก่เร็วลูกโคนกิ่งอาจจะแก่ช้าทั้งที่ออกดอกมาเนี่ยมันไล่เลี่ยกันนะก็ อันเนี้ยมันออกดอกรุ่นเดียวกันมันไม่ได้ห่างกันมากผมก็เริ่มไม่ต้องไป mark สี mark อะไรเพราะว่า มันเป็นรุ่นๆกันหมดแต่ถ้าหางมันได้เนี่ย ถ้าอากาศมันอย่างเดือนเนี้ยอากาศมันจะ ช่วงเนี้ยอากาศมันจะร้อนมันจะทำให้ทุเรียนแก่เร็วส่วนถ้าเป็นทุเรียนที่ว่าอายุใกล้ตัดนะแต่ว่าถ้า ช่วงก่อนที่ว่าฝนมันชุกนะจริงๆอ่ะมันอากาศผมว่า มันเป็นอย่างเงี้ย10 ปีที่แล้วผมจำได้เพราะผมมาถมดินตรงนี้ ช่วงเดือนเมษาผมจำได้ว่าผมใส่เสื้อหนาวแจกตั๋วรถถมดินนั่นคือช่วง10 ปีที่ก่อนที่ผมจะมาทำพื้นที่ตรงนี้ยกบ้านหลังนี้ผมจำได้10 ปีนั้นอากาศหนาวอย่างนี้เลยแต่ก่อนหนาวฝนตกเหมือนปีนี้เลย เพราะฉะนั้น คือโซเชียลผมเพิ่งจะมาจับทำช่อง YouTube ได้มา 4-5 ปีมันก็เลยไม่ได้เก็บข้อมูลตรงนั้นมา เพราะผมทำมา2รอบ รอบแรกที่ทำที่เก็บข้อมูลได้ก็คือขุดตรงนี้ทำพื้นที่ตรงนี้ปลูกทุเรียนอันนั้นปลูกบ้านแล้วแต่ก่อนหน้านั้นที่ผมขุดบ่อเล็กๆแล้วมาถมตรงเนี้ยผมจำได้ว่าอากาศมันเหมือนปีนี้เลย เพราะฉะนั้นก็จริงๆผมว่าในฤดูกาลของมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่เนี้ยมันเป็นรอบของมันบางที10 ปี5 ปีมันจะมี อากาศที่อะไรแปลกๆอยู่ในแต่ละรอบถ้าเราพยายามจับเนี่ยผมว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ทีเนี้ยเราไปคิดไปทึกทักเอาเองแล้วเราไปยังไงคือเราไป ทำ คือเราไปโทษธรรมชาติซะมากกว่าเราแต่เราไม่ได้โทษการดูแล การเข้าใจ ในทุเรียนในบริบทของเขา ส่วนหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำยากแต่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าถ้าเรามันมีมากหรือว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเลยมันเยอะกว่านี้ออกพร้อมกันกว่านี้ <laughs> ผมว่าตายกว่านี้นะมันก็ต้องมีอย่างเงี้ยมีบ้างไม่มีบ้าง ไปออกแต่ละ ช่วงนี้บ้างช่วงพฤษภาบ้างช่วงถัดไปบ้างอย่างเงี้ยผมว่ามันทำให้ตลาดกระจายมันก็ น่าจะเป็นแนวทางอะไรที่เหมือนกับว่าเราอย่าไป ตั้งกฎเกณฑ์อะไรเขามากปีหน้ามันจะต้องช่วงนี้ทำดอกทำลูกช่วงนี้อะไรเงี้ยอย่าไปตั้งอย่างนั้นเพราะว่าถ้าตั้งอย่างนั้นปุ๊บทุกคนตั้งเหมือนกันมันก็ออกตรงกันอีกมันก็ทำให้ตลาดเรากระจุกอีกคือแรงเหมือนปีนี้แรงไม่เยอะแต่ว่าสวนมันเยอะนี่ แต่สวนมีน้อยๆออกกันไม่เท่าไหร่แต่สวนเรามีทั่วประเทศ มันก็ทำให้ผลผลิตแลน้อยแต่ว่ารวมๆแล้วพอตัดออกมามันก็เยอะเองมันก็ทำให้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยมันเยอะของมันไปเรื่อยๆตรงนั้นส่วนหนึ่ง มันก็เลยกลายเป็นว่ามองว่าเฮ้ย สวนแล้วไม่ค่อยออกแต่ทำไมมันแลเยอะจังมันแลทุเรียนมันแลลงเร็วอะไรเร็วมันหลายอย่างเนาะบางทีก็ต้องดู โดยรวมให้ดีแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องการสู้รบเรื่องอะไร มันมีผลส่งมันก็มีของมันอยู่แต่ถามว่าเราจะแก้ได้แค่ไหนแค่นั้นเองก็พยายามฝาก ช่วยๆกันเนาะเรามีแนวทางอะไรมาแบ่งปันกัน ก็พยายามแต่ผมทำแนวทางของผมเนี่ยพยายามทำให้เห็นว่าตั้งแต่เล็ก จนโตเนี่ยอันนี้ผมลดเป็นศูนย์เลยโดยการไม่ใช้ยา ไปกำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยไปเติมนู่นเติมนี่เนี่ยผมไม่ทำได้อันนี้ผมทำเพราะผมทำเองกับสวนของผมเองอันนี้ผมก็เลยมั่นใจแต่สวนผมน้อยเพราะนั้น ผมพยายามทำ คือทำแบบ คือทำแบบในแนวทางของผมที่ไม่อยากให้ยังไงคือถ้าสวนใหญ่ๆเดินตามเนี่ยมันมีโอกาสเสียหายเพราะผมทำเองสวนมันเล็กๆผมคิดว่าผมดูแลผมได้แต่ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆเขาต้องใช้เพราะฉะนั้นต้องดูและพยายามคิดพิจารณาอาจจะลดตรงไหนก็ลดได้ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยก็อันเนี้ยแล้วแต่เพราะสวนใหญ่เขาอาจจะใช้แต่ใช้เฉพาะช่วงที่มันมีหรือว่าอย่าไปใช้กับคำว่าป้องกันเนี่ยป้องกันมันป้องกันไม่ได้มันต้องใช้แบบ คือเจอแล้วทำลายอะไรต้องประมาณนั้นแล้วมันจะ คือเพราะว่าเราห้ามกันไม่ได้เนาะการใช้เนี่ยเราห้ามกันไม่ได้แต่ว่าพยายามใช้ให้น้อยน้อยที่สุดใช้ให้ตรงจุดที่สุดเอางี้กันนะใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าถ้าเราไปใช้ป้องกันเนี่ยไม่ได้ประโยชน์นะฮะป้องกันไม่อยู่หรอกครับมันธรรมชาติมันอยู่ทั่วไปเราป้องกันตรงนี้เดี๋ยวมันกลับมาใหม่ให้มันมาก่อนแล้วเราค่อยถ้าเราจะใช้นะเราค่อยไป กำจัดเขาตอนนั้นอะไรประมาณนั้นนะพยายามลด ให้มากที่สุดแล้วดูช่วงเวลาที่ใช้ที่เหมาะสมแค่นั้นเองนะ ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะคลิปนี้ก็พูดไป <laughs> เลอะเทอะอีกนะก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันฮะเดี๋ยวไงผมว่าพยายามทำผมออกไปก็พยายาม จะเปิดจองให้ FC ได้กินทุเรียนในรูปแบบที่ผมทำเนาะก็มีไม่เยอะก็มีนิดหน่อยก็พยายามแบ่งปันเท่าที่แบ่งปันได้ก็ฝากไว้ด้วยครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ